สวัสดีครับจากเพจสามศูนย์สี่ bike นะครับ วันนี้มา เปิดกล่องอีกแล้วอันนี้เป็นโช้ค ลูกค้าส่งโช้คมาให้ซ่อม แจ้งอาการว่าล็อกไม่อยู่โช้คยี่ห้อ rockshox นะครับ แจ้งว่าอาการล็อกไม่อยู่ โช้ค rockshox rebound ปรับได้ปกติ โช้ค มีจดหมายน้อยมา โช้คล็อกแล้วยุบอยู่ star nut ตอกไม่ออกตรงกลางเปลี่ยนใหม่ได้ไหมครับ อ๋อ เขา ไม่รู้มองเห็นป่ะกล้อง star nut เขาตอกเบี้ยว star nut มันมีเครื่องมือพิเศษนะครับเป็นเครื่องมือเป็นบล็อกสวม จะทำให้ตีตรงในนี้เขาน่าจะเป็นแบบเหมือนว่าเอาน็อต ขันขันแล้วเอามือตีมันตีตะปูครับ คือถ้าถ้าตีถ้าใส่เบี้ยว มันจะเบี้ยวตลอดเลยครับเวลาใส่อ่าใส่แหวน ไอใส่ฝาปิดสเต็ม มันจะขันแล้วจะทำให้ ให้น็อตมันเสีย อย่างเงี้ย แล้วก็ อาการโช้ค มันมันผิดธรรมชาติครับเนี่ย มันไม่ยุบ ยิบยับยิบยับ อันนี้มันผิดธรรมชาติ อ่าเดี๋ยวมาเปิดดูกันสันนิษฐานเบื้องต้นผมเข้าใจว่าน้ำมันมันพร่อง ไม่พร่องก็ก็รั่วมีสองแบบ ส่วนลม ลมน่าจะมีนะ เพราะว่าได้ยังได้ยินเสียงฟิตฟิตฟิต ลมปกติครับ ลมลมไม่รั่วแต่น้ำมันหาย อาการนี้น่าจะเป็นพวกซีลเสื่อม เดี๋ยว เดี๋ยวมาแกะกันดู เดี๋ยวแกะกันดู เดี๋ยวเรามารื้อโช้คกันนะครับโช้ค rockshox รีบ้า ดูเห็นมีจดหมายน้อยมา เนี่ยลูกค้า บอกมาว่าอาการเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวรื้อดูกัน ต้องรื้อมาจากข้างล่างนะครับ ไม่รู้เห็นไหมอ่ารื้อมาจากข้างล่างดึงนี่ดึงออกมาดื้อๆเลยครับ ดึงออก แล้วก็จะมีน็อต เอาตัวนี้ออกก่อน หลังจากดึงโช้คออกมาแล้วนะ ดึงกระบอก โช้ค เดี๋ยวมี เดี๋ยวเปลี่ยนซีลสองตัวนี้นะครับซีลตัวนี้กับซีลตัวนี้ น้ำมันโช้ค น้ำมันโช้คที่ที่ติดมากับรถนี่นะฮะดำ อย่างเงี้ยน้ำมันน้ำมันมันเสื่อมสภาพ อย่างดำเลยปกติจะน้ำมันจะเป็นสีทองสีเหลืองก็แล้วแต่ครับแล้วแต่ อันนี้แบบดำ คือถ้าใครถ้าเปิดเจออย่างนี้แนะนำ ให้ให้ถ้าเปิดเองนะครับก็เปลี่ยนน้ำมันไปเลยครับ อันนี้เสื่อม เปลี่ยนทิ้ง เดี๋ยวเอางานลงไปทำข้างล่างนะครับ พอเราลื้องานออกมาแล้ว ก้าน rebound เฮ้ยก้านก้านล็อกเอาท์ เนี่ยก้านล็อกเอาท์มันจะเป็นชุดล็อกเอาท์เงี้ย มันจะเป็นวาล์ววาล์วทางเดินวาล์วปิดน้ำมันเพื่อจะล็อกตัวมันเอง อันนี้เปิด อันนี้ปิด เอ่อเจ้าของเขาบอกว่าล็อกล็อกไม่อยู่ น่าจะน่าจะใส่ผิดนะครับ แล้วก็เช็ค rebound น้ำมัน น้ำมันในห้องโช้ค rockshox ตัวนี้ไม่หายนะครับ ซีลยังปกติมีแค่ซีลบนแล้วก็ ตัวน้ำมันเสื่อม อ่า มี มีฟองน้ำตรงนี้ ซีลฟองน้ำตรงนี้ก็คือ เปลี่ยนออกไปเลย ไหมครับ ซีลตัวนี้เปลี่ยนทิ้งไปเลยซีลฟองน้ำ พอใช้ พอใช้ไปนานๆ ฟองน้ำตัวนี้มันจะ มันจะละลายกลายเป็นฝุ่นไปเลยอันนี้ใกล้ละเสื่อมสภาพไปละ ก็มี มีเปลี่ยนเปลี่ยนซีลฟองน้ำ ซีลหัวท้าย อ่าแล้วก็ เปลี่ยนน้ำมันใหม่ใช้ ที่ร้านใช้ของ fox แล้วก็เดี๋ยวแกะ แกะเอามาเช็คดูว่า จริงๆ rebound มันใช้งานได้ครับ มันไม่เป็นไรได้ยินเสียงไหม เสียงเสียงยังแน่นอยู่เลยจริงๆอ่าไม่ต้องแกะก็ได้แต่เอาชัวร์แกะดูแล้วก็ ทาจาระบีหน่อยนึง ใช้ครีมครีมหุบนะครับ หลังจากเราแกะก้าน rebound มาแล้ว เราก็เช็ค เช็ค ว่ามันจะมันจะเห็นเดือยเล็กๆตรงนี้ครับเราหมุนมันจะเป็นทางเปิดปิด อ่าเปิดปิดน้ำมันตรงเนี้ย ถ้าเจอเคสถ้าเจอเคส rebound มันขัดตัวคือก้านตรงเนี้ย อ่ามันเกิดเกิดสนิม เขาเรียกว่าออกไซด์ในในตัวในตัวในตัวอ่าในตัวแกนตัวเนี้ย มันต้องถอดมาล้างทำความสะอาดบางเคสถอดไม่ออกเลยครับ บางเคสนี่คือปรับอะไรไม่ได้ ก็คือ ถ้าวิธีนี้ผมจะเปลี่ยนเปลี่ยนเบอร์น้ำมันให้ลูกค้าถามลูกค้าว่าชอบนิ่มหรือชอบชอบแบบไหนก็คือเปลี่ยนน้ำมันไปเลยอ่ะเพราะว่ามันปรับไม่ได้ ปรับ rebound เคสของโช้ค Fox จะเจอเยอะ อันนี้ปรับได้ปกติเดี๋ยวเรามา ล้างทำความสะอาดทาจาระบีแล้วก็ใส่กลับเข้าไป นี่ครับตัวตัวล็อกเอาท์ จะ อ่าตัวนี้จะมีจะมี จะมีสลักอยู่ตรงนี้นะครับสลัก เดี๋ยวแกะสลักออก ใบพายตรงเนี้ย ใบพายตรงเนี้ยครับใบพายมันจะมันจะพายสลัก มันจะพาย ที่เจอ ถ้ามันล็อกไม่ได้คือใบพายเนี่ยหัก มันจะมีใบขัด ตัวนี้จะขัด แล้วก็มันจะสั่งงานให้ให้ล็อกเอาล็อกไม่ล็อกครับเนี่ย เคสเคสตัวเนี้ยหัก อ่า O-ring ตอนใส่ให้เปิดให้เปิดวาล์วน้ำมันนะครับเปิดวาล์วเพราะว่ามันจะใส่ได้ ใส่ได้ง่ายถ้าเราปิดวาล์วน้ำมันมันจะใส่ไม่ได้มันจะเกิดแบ็คกัมดันกันเอง ดึงออกอย่างฝืดเลยครับ rebound ทำงานเรียบร้อย นี่มาล็อกเอาอ่ะ อย่าลืมมาปิดล็อกเอา เนี่ยครับ คือกดไม่ลงละล็อกเอาอยู่ คือตำแหน่ง ตอนลื้อออกมาตำแหน่งตำแหน่งตรงใบพายของ ของล็อกเอาครับมันอยู่อีกตำแหน่งหนึ่งมันทำให้เวลาเวลาล็อกแล้วมันจะจะค่อยๆยุบลงไปถ้าเราอยากเอาล็อกแบบล็อกตายตัวเลยต้องมาอ่า ต้องมาปรับตำแหน่งของของวาล์ว วาล์วตรงล็อกเอาท์ใหม่ มันจะมันจะ มันจะล็อกเอาท์เลยเดี๋ยวล็อกเอาท์เนี่ยมันจะล็อกเลย แต่ถ้าเคสใบพายที่เราขั้นต้นอะใบพายถ้ามันหักแล้วก็คือจบกัน ปรับอะไรไม่ได้ละได้แค่ยุบอย่างเดียว แล้วถ้ามีเคส rebound พังอีก ก็ทำอะไรไม่ได้ก็เปลี่ยนน้ำมันเลือกเบอร์น้ำมันมาเลยจะเอายุบอย่างไง หลายคนมาซ่อมแล้วบอกว่าล็อกเอาท์ผมใช้ไม่ได้ปรากฏว่าตรงล็อกเอาท์อ่ะมันพังมันก็เลยใช้ไม่ได้ ถ้าจะซื้อใหม่ ผมว่าซื้อใหม่ไม่คุ้มนะครับ ซื้อใหม่ราคา เกือบครึ่งหนึ่งของราคาโช้คใหม่เลยสมมติว่าโช้คตัวนี้มันราคามันหมื่นสองถ้าซื้อถ้าซื้อชุดเนี้ยข้างในอ่ะอยู่ประมาณสี่พัน แล้ว ยังไม่รวมค่าแรงช่างนะก็ตีไปสักห้าพันพอห้าพัน เพิ่มเงินอีกนิดหน่อยไปหาของซื้อของมือสองดีกว่า แต่ว่าพวก rockshox พวก fox อะไรพวกเนี้ยมีแต่ว่าถ้ายี่ห้ออื่นๆนะครับ เวลาส่งมาหาผมอ่ะผมต้องบอกรอก่อนเช็คอะไรก่อน ถ้าไม่มีก็ก็ทำอะไรให้ไม่ได้ถ้าเป็น fox กับ rockshox ทีนี้ถึงขั้นตอนการใส่น้ำมันครับน้ำมันน้ำมันต้องตวงนะครับ กะไม่ได้ต้องตวงเลยใส่ตามสเปคบอกเลยหลอดหนึ่งยี่สิบซีซีผมใส่สามสิบซีซี น้ำมัน fox นะครับ น้ำมัน fox จะเหนียวมากนะฮะ เคยใช้น้ำมันยี่ห้ออื่นแล้วไม่ work ครับ น้ำมัน fox มันจะดึบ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 กว่า ใส่ อันนี้ต้องหมุนหมุนกลับมาก่อนครับ Star nut เราแกะออกมาละ เราก็ใช้ star nut ระบบนี้นะครับ star nut ระบบนี้เป็นระบบเสือหมอบเสียบเข้าไปแล้วก็ขันน็อตเลย ถ้าอย่างเงี้ยถ้าตีพลาดแล้วก็พลาดเลยเอาออกยาก เราใช้ระบบเนี้ย จบ ฝากด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ โช้ค ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ ยุบปกติ ไอ้ล็อกเอาล็อก โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยพร้อมส่งคืนลูกค้า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ